ไม่คิดต่อสัญญาหันซบช่องอื่นค่าตัวพุ่งกว่าย้อนดูสิบนางเอกที่เคยอยู่ช่องเจ็ดคนยังติดภาพจำอยู่ช่องเดิมชมพู่ อารยาอยู่หน้าจอโลดแล่นเล่นละครที่ช่องเจ็ดมาประมาณสิบปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้มีสัญญากับช่องเจ็ดแต่สังกัดค่ายดาราวิดีโอที่ทำละครให้ช่องมาโดยตลอดปัจจุบันชมพู่มีผลงานทั้งโทรทัศน์และพิธีกรรายการทางช่องสามอย่างต่อเนื่องนับแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุ๋ย วรัทยานินคูหาสังกัดกันตนาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นช่วงมีผลงานทางช่องเจ็ดหลายเรื่องและมีบางเรื่องออนแอร์ช่องห้าด้วยเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม เรื่องพีคสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ช่องเจ็ดมีห้าเรื่องจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นนักแสดงอิสระมีผลงานให้เห็นหลายช่องทางช่องสาม ช่องวัน ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ช่องเก้า โดยเฉพาะช่องสามมีเรื่อง Talk of the Town อย่างกำไลมาศสามีตีตราและเมียหลวงนุ่น วรนุชมีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผลงานละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เรื่องจากนั้นก็เป็นนักแสดงอิสระมีผลงานทั้งทางช่องสาม ช่องวันและล่าสุดปีหน้าเตรียมมีผลงานที่ช่องเจ็ดในฐานะนักแสดงอิสระอีกด้วยเรียกได้ว่าจากกันด้วยดีเพราะมีงานร่วมกันได้เสมอในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาในช่วงที่มีทีวีดิจิตอลเบ่งบานก็ไม่ต่อสัญญาก็ยังคงมีต่อเนื่องอย่างเช่นใหม่ ดาวิกานางเอกสาวที่มีสัญญากับช่องเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลงานละครปีละ หนึ่งถึงสอง เรื่องจากนั้นก็เป็นนักแสดงอิสระมีผลงานในช่องต่างๆในช่อง True for You ช่องสาม ช่องวันแพนเค้ก จามิกรมีผลงานละครกับช่องเจ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลี่ยปีละ สองถึงสาม เรื่อง เรื่องต่อมาวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้สัญญากับช่อง True for You เชียร์ที่คำพรและละครช่องเจ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลี่ยปีละ สามถึงสี่ เรื่องจากนั้นเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานทั้งทางช่องสาม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า Workpoint ช่องแปด ช่องโมโน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีนางเอกสิ้นสุดสัญญาเช่นใบเฟิร์นพิมชนกมีผลงานทางช่องเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลงานเฉลี่ยปีละ หนึ่งถึงสอง เรื่องจากนั้นเป็นนักแสดงอิสระล่าสุดก่อนจบปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่กี่วันช่องเจ็ดมีแถลงการดาราอีกสองคน ขวัญอุสามณีมีสัญญากับช่องเจ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หมดสัญญาปีนี้และไม่ต่อมีผลงานละครปีละ สองถึงสาม เรื่อง และปุกลุกฝนทิพย์ที่มีสัญญากับช่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผลงานปีละ หนึ่งถึงสอง เรื่อง ก็สิ้นสุดสัญญาเพื่อเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อย